ผมนายเอกรัตน์ กรัดกระยาง ชยสองทับสอง เลขที่ศูนย์สามสอง ระบบเครื่องยนต์ ห้า ระบบ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานติดเครื่อง ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์เกิดการเคลื่อนไหวขึ้น เช่น ลูกสูบ แหวนลูกสูบ ข้อเหวี่ยง ฟันเฟือง ระบบลิ้น หรือชิ้นส่วนต่างๆ ที่เคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวเหล่านั้นจะทำให้การเสียดสี ดังนั้นในระบบจึงทำจึงใช้น้ำมันที่มีความเหนียวเข้าไปหล่อเป็นน้ำมันหล่อลื่น โดยการใส่เข้าไปไว้ในห้องข้อเหวี่ยง ซึ่งอยู่ตอนล่างของเครื่องยนต์ หนึ่ง โดยการตัดขาข้อเหวี่ยง เนื่องจากข้อเหวี่ยงขาหนึ่งมีลักษณะคล้ายช้อนยื่นออกไป และตักน้ำมันขึ้นมาในขณะที่เคลื่อนที่หมุน และจากแรงเหวี่ยงจะสลัดน้ำมันเครื่องขึ้นไปหล่อลื่นส่วนต่างๆ ดังกล่าว สอง โดยการใช้ปั๊มสูบน้ำมันเครื่องส่งไปหล่อลื่นส่วนต่างๆ วิธีนี้มักใช้กับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ เพราะว่าจำเป็นต้องส่งน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่น หนึ่ง เพื่อทำให้เกิดการสึกหรอน้อยลง เนื่องจากน้ำมันเครื่องลื่นจึงมีการเสียดสีน้อย สอง เพื่อช่วยระบายความร้อนในตอนที่ขึ้นไปหล่อลื่นนั้นจะมีความร้อนติดน้ำมันลงมาสู่อ่างเครื่องยนต์ด้วย